พระวจนะวันนี้ ข้อพระคัมภีร์ เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ สดุดี บทที่ 46 ข้อที่ 10 จงหยุด และรู้ว่าข้าพเจ้าเป็นพระเจ้า ข้าพเจ้าจะเป็นที่พึ่งของท่านเสมอ ข้าพเจ้าจะสูงยิ่งเหนือประชาชาติ และสูงยิ่งเหนือโลกทั้งปวง ชีวิตมักเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความกังวล แต่พระวจนะสอนเราว่า บางครั้งเราต้องหยุดพัก และตระหนักว่า พระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่ง การหยุดเพื่อสวดอธิษฐาน หรือเพียงนั่งนิ่งๆกับพระเจ้า ช่วยให้หัวใจสงบ ความคิดชัดเจน และความวิตกกังวลลดลง เมื่อเรายอมให้พระองค์เป็นที่พึ่ง เราจะพบความสงบที่แท้จริง แม้โลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด วันนี้ลองหยุดสักครู่ ปล่อยทุกความกังวล และรู้ว่าพระเจ้าอยู่เหนือทุกสิ่ง ขอให้พระเจ้าอวยพร